สวัสดีครับผมมโนกทางเลือกใหม่ครับวันนี้มาเจออาจารย์ท่านอาจารย์ อดุลครับยาพรหมครับ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตไหนครับอาจารย์
สวัสดีครับ ผมชื่ออดุลยาพรหมนะครับ ผู้สมัครสสกทมเขต 7 บางซื่อดุสิตเฉพาะแขวงนครชัยศรีนะครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับอาจารย์
วันนี้เราก็จะลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวบางซื่อ แล้วก็แขวงนครชัยศรีได้รับทราบว่า พรรคทางเลือกใหม่ มีข้อมูลข่าวสารมีนโยบายดีๆ ที่จะไปบอกพี่น้องประชาชน ขอให้พี่น้องประชาชนได้โปรดให้โอกาสพรรคการเมืองใหม่ นักการเมืองใหม่ เพราะว่านักการเมืองเก่าบางคนเนี่ยผูกขาดการเป็นสสมา 20-30 ปี บางคนเป็นรัฐมนตรีมา 20 ปี แต่ประเทศชาติก็ยังอยู่เหมือนเดิม ประชาชนก็ยากจนอยู่เหมือนเดิม ยิ่งอยู่นานยิ่งเคี่ยวลากดิน ยิ่งมีช่องทางในการหาประโยชน์ส่วนตัวเยอะ ลองให้นักการเมืองใหม่ คนใหม่ ซึ่งยังไม่มี ลู่ทางอะไรที่จะไปโกงไปกินไม่กล้าโกงกินแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นให้โอกาสพรรคการเมืองใหม่นักการเมืองใหม่ได้ไปทำงานเพื่อรับใช้ประชาชน
อืม
เราอาสามารับใช้พี่น้องประชาชน อยากให้การเมืองไทยโปร่งใส อยากให้ผู้นำได้รับฟังเสียงประชาชน ถ้าผู้นำทำไม่ถูกก็ต้องให้ประชาชนชี้หน้าด่าได้
ครับ
แล้วก็สื่อมวลชนจะต้องมีอิสระในการเสนอข่าวนะครับ เราอยากทำให้บ้านเมืองของเรานั้นน่าอยู่ขึ้น เรามีสิ่งดีๆเยอะ แต่ว่าบรรยากาศการเมืองนั้นไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขของคนไทย แล้วก็ คนที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับ
เป็นทางเลือกใหม่ครับอาจารย์คือผมก็ชื่นชมอาจารย์นะเพราะผมเป็นแฟนกับอาจารย์อยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์เป็นบุคลากรที่สุดยอดแล้วในประเทศนี้นะครับไม่อยากอวยครับเอาง่ายว่าของแท้แน่นอนแล้วอาจารย์ลงมาสนามการเมืองนี่มุ่งหวังอะไรครับอาจารย์ว่าจะทำการศึกษาให้ดีหรือนู่นนี่นั่นก็บอกแฟนคลับหน่อยครับอาจารย์
ครับผม เราก็รับราชการมานานเกือบ 40 ปี ก็เห็นปัญหาในวงราชการโดยเฉพาะการศึกษามาตรฐานการศึกษาที่ไม่เท่าเทียมกัน แล้วก็ระบบการจัดศึกษาของเรายังล้าหลังกว่าต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่เขาเจริญแล้วอารยประเทศเราไม่ไปเทียบกับประเทศที่อ่อนด้อยกว่าเรานะครับ แล้วก็ ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยมาก็หลายปีแล้ว ห้วงสุดท้ายของชีวิตก็อยากจะคืนคุณแผ่นดิน โดยเข้าไปดูแลแทนพี่น้องประชาชน อยากให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่อยากให้หาประโยชน์จากงบประมาณ ไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณแล้วบริษัทของตัวเองมารับเหมา แล้วก็ทำงานที่ไม่มีคุณภาพ ไม่อยากให้บรรยากาศหรือภาพอย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย อยากให้มือสสทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบทุกคน แม้แต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยคุณเกษียณไปคุณมีเงินเป็น900ล้านพันกว่าล้านเนี่ยคุณเอามาจากไหน
อืม
นะครับเพราะว่าเงินส่วนนี้ถ้าไม่มีการทุจริตนะครับผมว่าประชาชนจะได้รับประโยชน์เต็มๆนะครับ
มันเงินมาจากไหนก็รวยเอารวยอาจารย์นะ
ใช่
อืม
เรารับราชการมา40 ปี
<laughs> ครับ
เรายังมีเงินไม่ถึงล้านเลย
ครับผม
แต่คุณก็รับราชการเหมือนกับเราแต่คุณเกษียณไปมีเงินเป็นพันล้านนี่คุณเอามาจากไหน
อืม อืม แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์มีแฟนคลับผมถามเรื่องกยศครับอาจารย์
อ๋อ
ไอ้ที่ไอ้กู้เรียนเนาะอาจารย์
ครับเรื่องการศึกษานี่รัฐบาลจะต้องส่งเสริม
เขาเรียก เออ ครับ
ควรจะมีการจัดสรรทุนให้เด็กเขาได้เรียนได้เข้าถึงทุนหลายคนเป็นคนดีมีความสามารถ IQ ดีแต่ไม่มีเงิน
อืม
นะครับทีนี้พอเรามาจัดให้นักเรียนกู้ยืมนักเรียนบางคนก็ ไม่มีศักยภาพที่จะผ่อนจ่ายหรือบางคนอาจจะ
อืม
ไม่มีวินัยทางการเงินนะครับ
อืม
เมื่อไม่ผ่อนจ่ายแล้วก็คนที่เดือดร้อนก็คือ
โดนฟ้องร้อง โดนฟ้องร้อง
ผู้ค้ำประกัน
ใช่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 
หลายคนคุณครูเป็นผู้ค้ำประกันแล้วก็โดนฟ้องร้องแล้วก็ถูกยึดทรัพย์สิน
<laughs> ครับ เออ เออ
บางคนนี่ทำงานมาตลอดชีวิตพอเกษียณมาบ้านถูกยึดรถถูกยึดเพราะว่าไปค้ำประกันกยศปัญหานี้จะต้องไม่เกิดขึ้น
ครับ อืม ครับ
ถ้าหากพรรคทางเลือกใหม่ได้เข้ามามีส่วนในการบริหารประเทศเราจะแก้ไขปัญหานี้
ต้องแก้ไขกฎหมายนะอาจารย์นะ
ใช่ครับกฎหมายหลายอย่างที่ยังมีปัญหาอยู่
อืม ครับ
โดยเฉพาะช่องว่างของกฎหมายนี่ยังทำให้เจ้าหน้าที่บางคนนี่ฉวยโอกาสไปข่มเหงรังแกประชาชนไปขูดรีดไปรีดไถรีดนาทาเลนเพราะฉะนั้นกฎหมายหลายอย่างที่ไม่ทันต่อสภาพเหตุการณ์ปัจจุบัน ล้าหลัง
ครับ
ไม่ทันกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากยุคเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นกฎหมายหลายฉบับต้องมีการแก้ไขเพื่อให้ประชาชนได้อยู่อย่างมีความสุขและการใช้ชีวิตอย่าง สุขสบายในประเทศไทยครับ
เพราะว่าผม อันนี้เรื่องจริงครับอาจารย์ผมสัมผัสมาเลยภาคเราเนี่ยนะอาจารย์ขออนุญาตเอ่ยนามว่าอาจารย์ทรัพย์ภาคเราเนี่ย
ครับ
โดนฟ้องร้องครับอาจารย์เป็นผู้ต้องหาที่สองนี่แกขึ้นลงขึ้นศาลประจำเลยเนี่ยภาคเราเลยแหละ <laughs> นี่ก็ไปค้ำประกันให้นักเรียนนะครับอาจารย์
นี่แหละการค้ำประกันเนี่ยมันทำให้
ครับ
คนหลายคนนั้น
ครับ
แทบสิ้นเนื้อประดาตัว โดยเฉพาะข้าราชการเราหลายคนนี่ถูกฟ้องร้องเพราะการเป็นผู้ค้ำประกันเป็นนายหน้าค้ำประกัน
ครับ
นะครับทำให้ ง่อยเปี้ยเสียขาหมดกำลังที่จะทำงานแล้วโดยเฉพาะคุณครูนี่คุณครูหลายคนถูกฟ้องร้อง
อืม อืม
ถูกยึดทรัพย์เพราะว่าเป็นนายหน้าค้ำประกันเป็นผู้ค้ำประกัน
แค่อยากให้นักเรียนได้เรียนใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วตัวเองก็มาเดือดร้อนอีก
ใช่เพราะฉะนั้น
อย่างนี้ต้องแก้กฎหมายไหมอาจารย์
ต้องแก้กฎหมายรัฐต้องรับผิดชอบการศึกษาของเยาวชนของคนในประเทศ
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้นี่เราไม่ต้องไปซื้ออาวุธมาสู้รบตบมือกับประเทศเพื่อนบ้านหรอกเพราะประเทศเราไม่มีสงครามมา50ปีแล้ว
ครับ เออ
เรามาสู้รบกับความโง่มาสู้รบกับความยากจนดีกว่า
ครับ ครับผม
ทำยังไงเด็กของเราที่อยู่ตามชนบทจะได้รับการศึกษาที่ถูกต้องเหมาะสมกับวัยวุฒิคุณวุฒิแล้วก็สติปัญญาความสามารถของเขา
อืม ครับ
นะครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ให้ความรู้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ฝากอะไรกับแฟนคลับอาจารย์ครับเลือกพรรคทางเลือกใหม่ หรือยังไงทั้งคนทั้งพรรคหรือไงครับอาจารย์
ครับก็ฝาก แฟนๆนะครับที่ติดตามรายการของคุณมโนกนะครับได้ช่วยให้โอกาสเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองใหม่นักการเมืองใหม่ ที่สัญญาว่าจะเข้าไปทำการเมืองให้โปร่งใสไม่โกงแน่นอนถ้าโกงโดยเฉพาะตัวผมนะถ้าไปโกงไปกินเนี่ยเอาไปตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเลยไม่ต้องไป
ครับ
ปลดออกไล่ออกนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราได้มีโอกาสไปทำงานเพื่อเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนเพื่อไปดูแลรักษางบประมาณให้ใช้จ่ายถึงประชาชนอย่างแท้จริงทางเลือกใหม่นะครับเลือกทั้งคนรักทั้งพรรคเพื่อให้เราได้ไปทำนโยบายดีๆอย่างเช่น เงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 บาททุกครอบครัวแค่ท่านเป็นเจ้าบ้านท่านก็มีสิทธิ์เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพนะครับโดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับถ้าท่านมีวินัยการเงินครบปีท่านสามารถที่จะได้รับเงินทุนที่สูงขึ้นเป็นเท่าตัวจาก 36,000 ก็จะเป็น 70,000 กว่าอันนี้คือ นโยบายดีๆที่ทางพรรคเราที่จะช่วยเหลือให้ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะ คนธรรมดาสามัญคนรากหญ้าได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยไม่มีดอกเบี้ยครับผม
ครับก็โอเคครับฝากทางเลือกใหม่ไว้ในอ้อมใจครับรักใครชอบใครไม่ว่าครับขอแค่ครอบครัวละหนึ่งเสียงครับทางเลือกใหม่ครับมโนกทางเลือกใหม่รายงานครับสวัสดีครับ